เอาไปดูเรื่องของพยาบาลบ้างนะพี่เอเมื่อวานนี้เห็นว่ามีพยาบาลที่โรงพยาบาลถลางจังหวัดภูเก็ตนะครับป่วยเนื่องจากว่าติดโควิด สิบเก้า ด้วยนะ นี่ครับนี่ฮะก็นายแพทย์บัญชาค้าของครับรองอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็บอกว่า
ครับ
ขอชื่นชมนะครับคุณรัชนีกรธีระตัญญะ ธีระตันตะยาพรนะครับพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ
อืม
โรงพยาบาลถลางครับบอกว่า
ครับ
รักษาตัว รักษาผู้ป่วยจนตัวเองติดเชื้อใช่ไหมพี่เอครับนี่ฮะ
ครับ รัก
ครับผม
รักษาผู้ป่วยนะครับ
ครับ
คือคือเป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลถลางภูเก็ตนะครับ ก็เป็นหัวหน้ากลุ่มงานบริการด้านปฐมภูมินะครับ และองค์รวม
อืม
คือทำงานเนี่ยโดยการลงพื้นที่ตลอดนะครับ ก็ เข้าไปทำหน้าที่คัดกรองค้นหาผู้ติดเชื้อรายใหม่ พร้อมรณรงค์ป้องกันโรคนะครับ
ครับ
ยังเป็นแกนหลักในการตั้งศูนย์กักกัน โรคในชุมชนบางเทานะครับ
อืม
คือโหมงานหนักๆนะครับคือเป็นหัวหน้าโดยก็ทำให้เกิดล้มป่วยด้วยความเครียด
ครับ
จนเกิดอาการเส้นเลือดในสมองแตกนะครับ
อืม
โดยอาการปัจจุบันเนี่ยยังยังรักษาตัวอยู่และยังรู้สึกตัวดีแต่จะมีอาการปวดหัวอย่างหนัก
ครับ
ทำให้ถูกส่งตัวมารักษาที่กรุงเทพแล้ว ก็คือต้องชื่นต้องชื่นชมครับเพราะว่าสู้งานไม่ถอยจนจนตัวเองไม่ไหวจริง
อืม คือป่วยก็รู้ว่าป่วยนะแต่ก็ยังต้องทำงานต่อไปนะต้องต้องรับผิดชอบกันต่อไปนะฮะก็เป็นเรื่องของความเสียสละและก็ความรับผิดชอบนะครับแต่เรื่องพยาบาลนะมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับเห็นว่า
ๆใช่ครับ
เฟซบุ๊กนะครับกลุ่มบ้านคนไทยในอเมริกา
อ๋อครับ
นะครับเผยแพร่ข้อความนะครับบอกว่ามีพยาบาลที่นั่นเนี่ยที่นิวยอร์ก ลักษณะเดียวกันฮะแต่รายนี้ถึงขั้นเสียชีวิตนะพี่
อ๋อฮะ
ครับผมเนี่ยฮะก็ เพจ Facebook นะครับบ้านคนไทยในในอเมริกาเผยแพร่ข้อความนะครับบอกว่าขอแสดงความเสียใจแก่คุณสุพีและครอบครัวนะครับที่เสียชีวิตจากการช่วยเหลือผู้ป่วยในโควิดนะฮะที่ป่วยโควิด สิบเก้า นะครับ ถือว่าคุณสุพีเป็นนางฟ้าอีกท่านหนึ่งที่อุทิศตนช่วยรักษาโควิดมฤตยูนะครับจนตัวเองติดเชื้อในนครนิวยอร์กนะครับก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งจากการจากไปของคุณสุพีครับนี่ขอให้วิญญาณสู่สวงสวรรค์ครับ
อืม ก็คือเป็นพยาบาลไทยแต่ไปทำงานที่สหรัฐอเมริกา
ใช่นี่นี่ครับอ่า